สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ที่เข้ามาฮับชมช่องบ่าวดาวบ้านนา เปิดภาพบรรยากาศมาก็เห็นฝนตกเลยพี่น้องเอ้ย ตกติดต่อกันมา 3-4 มื้อแล้วเนาะ มีหยุดมื้อหนึ่ง แล้วก็มื้อวานนี่ก็ตก มื้อนี้ก็ตก มื้อวันอาทิตย์ก็ตก น้องลีดก็กลับบ้าน ไคแต่ว่าเมือฮอดบ้านก่อน ฝนจั่งตก ให้เพิ่นเมือไวมื้อนี้ ฝนก็ตกเทลงมา ได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออกทางบ้านดงดอกไม้ ที่เฮาไปตลาดหั้นแหละพี่น้อง ออกแล้วว่าทางนั้น แต่ว่าทางเฮายังบ่ทันออก เห็ดบดก็ยังบ่ทันเก็บ ยังได้อยู่ในตอนะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศฝนตกให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ไคแต่ว่ามันบ่ลมแฮงปานใดเนาะ มีลมอยู่แต่ว่าก็ลมปกติ เก็บบักม่วงได้หลายเติบ น้องลีก็เอาเมือให้ยายเพิ่นห้าหกหน่วย เมือให้ลาวกินกับข้าว ลาวบ่ค่อยสบาย ฝนตกพี่น้องเอ้ย บักม่วงเฮาก็เบิดแล้ว เหลือบ่หลาย อยู่กับน้องเนยมื้อนี้ กินหยัง กินถั่วดิน โอ้ย <laughs> แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่ากับบ่าวดาวนั่นเพิ่นไปลงไปเอาท่อพี่น้อง อยู่แคมห้วยพู้น แล้วพ่อน้องหลีด พ่อน้องหลีดซอยเอาขึ้นรถ
พ่อเข็มใส่กุ๊บนะ
พ่อเข็มใส่กุ๊บบ่ อ๋อ สบายดีป้าลุง โดย อยู่กับน้องเนย เป็นอยู่เป็นหมู่ มาเบิ่งทางคันหนองเฮา ว้าว ทางบ้านผัดแจ้งอยู่ได้ ผู้งัวส้นตามฮ่มไม้ ส้นฮ่ม ทางพู้นผัดแจ้งอยู่เนาะเนย ทางนาห้อยปังนั่นน่ะสิแฮงอยู่ มาพออันมืดมาแต่ทางนั้นเด้ นี่มื้อนี้ก็ตกเด้อ ตกหลายๆโลด น้องเนยอยากกินแกงเห็ดแล้ว แม่น้ำก็พร้อมไปหาแล้ว มักไปแท้ๆพี่น้องเอ้ย แต่เก่า ถ้าเห็ดปวกแฮงแล้วสินอนบ่หลับก็บาดนี้แล้ว บ่เห็ดออก <laughs> โชคดีแต่มันบ่ลม น้ำย่อยสายคา ตก
จะทำได้แม่
ยังลูกยัง ตกคราวเดียวน้ำอ่าง พอน้ำก็เริ่มอิ่มเลยเด้ อิ่มโตเลย มื้ออื่นบ่าวดาวเพิ่นสิขึ้นไปในเมืองจังสิไปซื้อลูกบีมาใส่พานไถ แล้วก็จังสิไถนาต่อไปอีกพี่น้องไถหุดนาเนาะไว้ นะ
จะไปซื้อไฟโดซิวอะ
ฮะ ซื้อหยังเกาะ
ถ้าเคยอยากเที่ยว
ไฟโซลาร์เซลล์แม่นไปซื้อไฟโซลาร์เซลล์เลยมาติดเถียงเฮาไว้
เจ้าไปวะ
บ่ทางมันเปื้อน ยันพอเข็มผ้าล่ม <laughs> นี่หยุดไปเลย พาน้องเนยไปเก็บหอยปังบ่เนาะหอยโข่งบ่เนาะแถวไหนา ถ้าคนหยุดตกก่อนเนาะ โอเค แน่พี่น้องหยุดแล้วเมื่อกี้ยังจากๆอยู่เลย ตกคราวเดียวกับผู้น้ำได้บักหลายเติบ พอ เย็นชุ่ม พอนอนหลับ ว่าถ้าฝนบ่ตกก็อากาศก็ร้อนเนาะ หมากม่วงเฮาก็เลี้ยวไปก็บ่มีแล้วตกคราวเดียว ได้น้ำน้องเฮาตื่ม น้องน้อยเฮาก็เตรียมจะปล่อยปลาคือเก่าพี่น้อง ปล่อยปลา บัดไปในเมืองพู้นแหละสิซื้อลูกปลามาปล่อย น้องน้อยแล้วก็น้องใหญ่ แน่เบิดแล้วหยุดแล้วจ้า
เย้
แจ้งเลยได้ท้องฟ้ากะหัก แจ้งคือบ่แจ้งก็ยังมืดมาอยู่ นี่แหละ สิพาน้องเนยไปเก็บหอยบาดนี้ตามไฮ่นาพี่น้องเอ้ยมาลุ้นนำกันว่าสิได้บ่ บ่ดาวเพิ่นก็ไปเก็บวังเที่ยงวังเพลนี่เนาะก็ได้หลายเติบพอได้มาต้ม หอยขี้กระต่ายบ่ฮ้องหอยโข่งบ้านเฮาฮ้อง
ถ้าเพื่อนมันห้อยขี้กระต่ายแต่คือห้อย
จ้าน้องเนยกินหมักชิดาอีกแล้วบ่ลุง นั่งกินก็ กินหลายแล้วแหละมื้อนี้ก็ คำพ้องก็มาแล้วก็เมื่อฝนตกแต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งซ้ำ คำพ้องดื้ออยู่ ดื้อว่าซั่น คำพ้องดื้อธรรมดาแหละผู้น้ำหน้าหายใหญ่เฮายังขาวจักจ้านอยู่ ไปเลาะอีกบ่พาพี่น้องเลาะทุ่งนาอีกบ่น้อ ไปเก็บหอยโข่งก่อนเนาะ ไป พาน้องเนยไปก่อน มาหาเลาะเบิ่งบักหอยพี่น้องตาม ไฮ่นาที่เคย ปีกายนี่ก็เคยมาปีนี้ก็มา
จ้า นี่
ฮะ เก็บขึ้นมาแล้วปลาลุงเอ้ย ใช่
นี่
โอ้ได้หน่วยแรกปลาลุง งมหาก่อนมากัน งมเอา
แต่น้องเนยเปียกไปเรียบร้อยขี้ง่วง
ผู้พอดาวก็มานำ
นี่นี่
ฮะ ได้อีกแล้วดาว เพิ่นงมฮะ
เนี่ย
เอา ตกปุโลด
ใส่เลย
เออเบิ่งแม่น้ำก็สิงมก่อนจ้ะ
นี่ได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้ว สองหน่วยบ่รวมของเจ้าได้ เขาลงเนยได้
ปวดเกิดจ้ะ
หน่วยกลางกลาง เพิ่นงมเลยเพิ่นน่ะ มันมาเฮ็ดให้ปวดอีกแล้ว ยังกิน โอ้ยบ่ห้อยซ้ำ อู้เนยของแม่น้ำแห้งกันหน่วยใหญ่ <laughs> เนยพางมก็งม โอ้ยของแม่น้ำพะนะเนย ลูกมันบ่เอากะยาเนาะ
เอาด้วย
ฮะ
เอาด้วย
ไปปล่อยน้องฮะบ่
เออ
เอา
เอา
สองหน่วยพุ่นเนยเอา
นี่ มันเกิดใช่
อ่ะพ่อเข็ม พ่อเข็มบอกป้าไว้พี่หนา
เอ๊ะปล่อยไม่ได้ค่ะ
เอา ปล่อยหมากหนึ่งอ่ะ เอาหมากหนึ่ง
อ่ะเปียคือเอาหนึ่ง
อยากได้หมากหนึ่ง <laughs> หมากนี้มันอยากหมากใหญ่เด้ เงยหน้าพางม
ก็เลยงมน้ำ
ได้บักห้อยจูบอีกเอาเนยบักห้อยจูบค่ะ ไปต้มกินเฮา
ต้มกินกับพ่อกระเทินกะลอกกะลาน
กะโหลกกะล้านนี่ นี่นะมีแต่หน่วยนี้น้อยเนยเอาอยู่บ่
จักหาเป็นแค่
ว่าไม่น่าก็งมไปแล้วกินลิ้นนี่แหละไปบอกพาหาเลย กำไปกำมาไปได้กระปูเนยเอากระปูอันแม่กระปูตัวแม่เอารถเอา
เข้าเลย
มัน กระปู
ตายแล้วปะดิ
บ่ตาย ไปหาน้ำพอเข็มพอ
ห้ามนะหลบวัดที่ กะเพราสีเลย
น้ำใช้ๆนี่ร้อยเอาไหม
เกือบอีก
มันไต่ไปได้นี่
เอ๊ะ
เด้นี่
เอ๊ะ นี่
เอารถสมา โอ้ย <laughs> จะเห็นน้องเนยไปไปน้ำพออุ้ยนี่ แม่นบ่เบิ่งดูฮะ แม่น้ำกำเบิ่ง กี่ใบตองนี่
เอ๊
เอ้ยแม่นละดิ เอารถเอา เป็นของเฮา แม่น้ำงมแคมๆมันเด้ นี่พี่น้องเขาก็จับอันนึง เอานี่
โอ้ย
มันหัวหน่วยเปล่าซั่นติน่ะ แล้วนี่
<laughs> เออ น่ะ คือเอานี่ เอานี่อยู่ นี่ หาแถวนี้ หาอยู่แถวนี้
มันอยู่แถวคันบ่ คันหาแถวขี้ตม พ่อจักไปทางใดเลย
ไป
เด้ ได้อีกแล้วหมากหนึ่ง <laughs> งมหมากน้อยมัน เก็บไปปล่อยหนองเฮา มันอยู่กลางทุ่งนาเด้ อุ้ย นี่ได้อีกแล้ว นี่พี่น้อง เก็บ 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 น้องเนยไปหาพ่อเลย เฮ้ย แม่นอีหลี เอ้า <laughs> มาได้นี่ พี่น้อง ที่สามเลยได้นี่ เอางมไปอีก งมไปตามน้ำนี่แหละ มันสิลอยอยู่เด้ ทางไหนนะ หายเฮาเลยพี่น้องเอ้ย ว่าเฮาลีลาว่าซั่น บ่มาจักเทื่อฮ้องกะ นี่บ่หอยจูบ เอาจ้า บ่หอยยังอีกเนาะ อ้าว บ่หอยจูบอีกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ สองหน่วย หาก็ได้ ข้านะแถวขี้ดินนี่แหละ อุ้ย หลาย นี่ หอยยังนี่ หอยปังเนาะตัวนี้ นี่หอยปังน้อย ปล่อยไว้หนองเฮา ปล่อยไว้ให้เพื่อมันใหญ่ งมเอาคือเหรียญเสี่ยวนี่ <laughs> งมขี้ดิน เฮ้ย ได้อีกแล้ว นี่ <laughs> สิหาหน่วยได้หลายเติบแล้วเด้ เฮ้ย ได้อีกแล้ว นี่ จ้ะ ฮะ หน่วย เจ้าเก็บเอาแล้ว <laughs> เนยก็พอ ทาแน่ นี่ แข็ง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  เฮ้ย ได้อีกแล้ว นี่แหละ ม่วนตรงนี้แหละพี่น้อง หอยจูบนะตัวนี้ พอดาวเห็นไว้ว่าซั่น บอกให้ชุเพิ่นเอาโลด เฮ้ย งมแถวนี้แหละ มาเด้อ มางมนำกันเด้อจ้า เฮ้ย เฮ้ย แข็งแข็ง แข็งแข็ง เฮ้ย โอ้ย นี่แหละ ความสุขของคนเฮามาอยู่ตรงนี้แหละ จับ โอ้ย จับกะปูดีบ่ กำลังว่าจะจับอย่างแข็งๆ เฮ้ย หน่วยใหญ่อีหลีพี่น้อง นี่ ของเฮา ของเฮานี่ อันนี้หน่วยน้อยมัน หน่วยน้อยอีกแล้ว หน่วยใหญ่ โอ้ย จะหน่วยน้อยๆ มันบ่แม่นอยู่หน้าเฮาเด้ เก็บไปปล่อยไว้หน้าเฮา เผื่อว่าปีหน้าหาหน้าตัวเอง บ่ได้เอาไปกินได้พี่น้องเอ้ย เอาไปปล่อยนะ บักหอยน้อย หน่วยใหญ่เอาไปกินอยู่ น้องเนยกับพ่อน่ะสิเต็มของแล้วว่าซั่น ห้องแม่น้ำ
โอ้ยเนย เนยเป็นอย่างสิ
พูน ขี้โม้นะ อุ้ย นี่สองหมากพู้นพี่น้องเอ้ย นี่ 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 อุ้ย นี่หน่วยใหญ่ เฮ้ย นี่แหละ เป็นกำลังไต ตื่นเบิดพี่น้องก็ว่า
น้องเฮามาหาทางนี้ ลืมเด้อ
แม่น้ำก็ถิ่มเสียมแบบนี้นะ ถือเสียมมาบ่ถิ่มเสียมเลย
เย้ หาได้
ไหน เฮ้ย พ่อเข้ม ใช่
อายุน้อย
จะมาเอาอยู่
เอาไปปล่อยน้องเฮา น้องหน่อยเฮา
เอาหน่อย ใช้เบอร์ ป้าโถ ของน้องเนยกับพ่อเข้มเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เฮาเห็นอยู่กับกระบี่แล้ว ตอนนี้
มา มา เดี๋ยวใส่ให้
นี่ครับกับผมวิตาเพิ่น
อุ้ย ตกแล้ว
ตัววิตาใจบ่ค่ะ เห็นลายแท้
หืม
เห็นลายแท้
มันร้ายแล้วคนตาดีเฮ้ย เด้
ตอนนี้ถิ่มเกิบเอาอะไร
ตาดีถิ่มเกิบ
เอ๊ะ
วาย แม่น้ำไปถิ่มเสียมบาดนี้ โอ้
ถิ่มเกิบ อ้าว
ใช่ แม่น้ำไปถิ่มเกิบไว้นี่ก่อน ไปหาน้ำน้องเนยก่อน โอ้ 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 สิล่ม โอ้ ใส่กระเทียมกู เฮ้ย เฮ้ย ได้ช่องหมากพุติดาว เดี๋ยวๆ มาเห็นบักหอยหน่อยพี่น้อง แม่จะไปทางใดเลย หน่วยทีมฮอตเกิบแล้วตอนนี้นะ อันนี้มาหารอบสองกันได้นี่ ยังได้ซ้ำนี่ ใช่บ่ดาวนะ ใช่ ของเจ้านะ ไปเบิ่งนี่นะ
หลาย
อีหยังว่าเย็นๆในขา เหมือนปิงจับขาบ่
ปิงนะขนาด
วาย คือสิเย็นๆบ่ สิมาจับไว้ว่าแท้ฮะ
แต่นั่นได้ได้เต็มกำเลย
ได้เท่าไร
ต้องหาแถวนี้แหละ
ไปเต็มกำเลยปลาลุงเลยว่าซะ
อ้าวพอเกิบเจ้าพระ
เออ ฟ้าหันแหละ
นี่ของมันอะไรนะ
เออของหนุ่มเนยใช้ยก
อืม
นี่ปลาลุงอะ นี่เข้าแม่น้ำ
ปัดของให้ก่อน
บอลพุดของไว้ก่อนว่าซะ
ลงน้ำต้นน้ำไปถ้าไปหา
ทำงานตัวใด
ลงหน้าขางคุณ
เออเคยมีอยู่เนาะ
ได้ป่ะ เราจะเห็นหุ่นของเขายากเลย
ผู้เกิดพ่อนะผู้ลูกอ่างๆอยู่หน่อยเลย
อันนั้น เต็มกำเลย
เฮ้ยเอ้ย <laughs> นี่แหละดาว ของแท้ของแท้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อิหยังอิหยัง เอ้ยกระปู
ไม่จ่อย
นึกว่าอิหยังนะเนยเนยเนยไม่น้ำได้ นี่เข้าแม่น้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงเลยกะเอาแล้ว โอ้ยขี้ดินจอย
ถ้าอยากให้หน่วยใหญ่ก็หันมาเลย
เลยกำลังงุม
กำลังงุ้มแล้ว หางุ้มหรอกงุ้ม ถ้าแค่นี้ยังพูดก่อนก่อน
เกือบ
เฮ้ยได้อีกแล้วนี่กลางๆตัวนี้
งานแท้เลย งานแท้
มาได้คนมาได้ดิ
เบิดละ
เฮ้ยเฮ้ยบ่ได้งุ้มแล้วบัดนี้
ไม่
ได้จังมาละงุ้มนะ
ได้ยินหน่วยเนาะเอานะ
ฮือฮือเลยทางน่ะ ยังเหียน เฮ้ยเฮาก็ได้อีกแล้วนี่
ไอ้หน่วยน้ำหากันนะ
ฮือ เฮาได้หน่วยหน้าว่าซ้ำ
เหยียบอันนี้หา
เปียกทั้งน้องเนยทั้งแม่น้ำลุยไปส่งพะยาวเด้อ
หาสองเจ้านะ ถ้ามาใส่สองนี่
เพิ่นก็ได้
มีหน่วยเดียว เหนื่อยนะ
ฝนหยุดตกก็พากันมาหาเลาะงม
เหนื่อยมากเด็ดละหนึ่ง ไปงมน้องหน่อยว้ายยังรีบพอวะ
มาเห็นอีกแล้วนี่หน่วยของเฮาเด้อจ้าโอ้ยบางมวยบ่ค่อยหน่อย
เช็ดอยู่หน้ากันนะเก็บได้เลย
นี่
เนี่ย
นี่นี่นี่
หยังสองพ่อลูกนี่
นี่นี่นี่
ใช้เนยเฮ็ดก่อนทางพอเหี่ยวนะ
นี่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 
เออนี่ พี่น้อง เห็ดก้อนถังที่จริงพี่น้องแนะนำว่าให้เอาไปมุก
แม่นมุกก็ได้ลองดู อันนี้
บ่ได้มุกจ้าเถื่อ
อันนี้ไปกินแกงหน่อไม้
ของแท้เลยนั่นนะพอเหี่ยวเห็ดก้อนถังนะ
ปกติมัน
เขาเต้มัน อู้แต่เอาจุ่มๆนะเอาจุ่มๆนะงาม
โอเคเหยียบเลยตัว อะไรวะอะไร
มันร้ายเลยมันร้าย
อ่ะต้นไหน
เด้นั่นตัวหนาจัง
ว่านี่
บ่มันใหญ่เกิน
มันแก่ในทางหลังจังนะ ป้าบานแต่หมูปลายอีนี่เนาะ เมื่อกี้แกงหน่อไม้เถิด ต้องมาเอาอยู่นี่
นี่นี่นี่
ผูทั้งโพดนะแห้งกะลาย
อยู่พูดบ่หลาย
นี่ก็แม่น
ตัวไหนไปไปกินเวิร์ดเลยดิ
เวลายังมาเอาอยากได้อะ
ไม่ได้ยังไม่เอาไป
ผูเซมเขา
ไม่ขี้กระต่าย
จักนายเพิ่นเว้าอีหยัง นายว่าหยังได้ เออดอกกระเจียวไปจักเนาะ
นี่
ต่อไปมันก็สิออกแหละแต่ตอนนี้มันยังบ่ทันออก
ยันสี ไปนะจ๊ะ
โอ้ย เฮ็ดหยังก่อนน้องเนย ใช่
เฮ้ยไปพร้อมๆเลย
มาเก็บเอาตัวนี้ก่อน
จับไปเลยให้ไปลงไปเลย
ใช่ของร้อนนะ อู้หูหน่วยใหญ่อีหลี
ตัวนี้ยังไม่เห็นตัวนี้
อ่ะ
ว้าว
เอา เฮ้ยได้จักมากวะนี่
นี่สาม
ได้สามหน่วยจ้า ได้สามหน่วย
เฮ้ย
ตายังพอเข็ม
ไปตีโป้งล่างมันโป้งล่างโป้งล่าง
มันแตกไร สิมาโปงลางโปงเลงอยู่นี่
โป้งล่างน่ะมัน
คอยเราไม่ได้จังหวะเข้ามาทางนี้นะ
นี่บักไห้บักไห้นี่
ใช่ โอ้ได้อีกแล้วหมากหนึ่ง
คือเห็นเนาะ นะ
อ้าวเขาก็ได้เป็นคนค่อยขึ้นไป
มามา
โอ้เขาจะไหวปิ่งกินเลย กินสีนมัน เนย พอเหี่ยวมือจะของแสบ
เอามาเบิ่งกัน
ปรุงลาง
สมุนโคครับดิ ว้าวว้าวว้าวไปไป
ปะเมื่อเฮากะ
โป้งล่างมัน
ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาหาโซ่ไปพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
ไข่โป้งล่างโป้งล่างมันไข่โป้งล่าง